สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับพินในรายวิชาภาษาไทยนะคะลูก วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราแม่กบนะคะ ขอเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะลูก เราไปดูกันเลยนะคะว่ามาตราแม่กบนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะลูก อ่ะมาตราแม่กบนะคะ คือคำที่มีบอสะกดนะคะบอยไม้สะกดนั่นเองนะคะลูก หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอยไม้สะกดอยู่นะคะ อ่ะ และต่อไปนะคะลูก เรามาดูนะคะ ตัวอย่างคำได้แก่นะคะ ที่มีตัวสะกดออกเสียงบอยไม้ได้แก่ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภานะคะ ต่อไปค่ะคำที่มีบอยไม้สะกดเรียกว่าตัวสะกดตรงมาตรานะคะ คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราจะประกอบไปด้วยปอปลาค่ะ อ่าแล้วก็พอพานนะคะ ต่อไปนะคะลูกว้าวฟันสวยจังเลยฟอฟันนั่นเองค่ะ และต่อไปก็จะเป็นพอสำเภานะคะสี่ตัวนี้นะคะคือมาตราที่ไม่ตรงตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำที่มีบอยไม้ที่สะกดคือตรงตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าชอบ เก็บ กับ อบ เสียบ นับนิ้ว ผิวหยาบคำเหล่านี้สังเกตตัวสุดท้ายนะคะเบอร์ไม้นะคะ วาววับ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างคำที่มีปอปลาเป็นตัวสะกด ซึ่งเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ทูบ บาป รูป คำสาป สรุป และบุปผาค่ะ แต่จะออกเสียงบอยไม้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่มีคำเป็นพอพานเป็นตัวสะกดค่ะเด็กๆ กรุงเทพ ภาพถ่าย เคารพ คำศัพท์ ทัพพี และโทรศัพท์ค่ะ พอพานเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงบอยไม้นะคะเด็กๆ ต่อไปตัวอย่างที่มีฟอฟันเป็นตัวสะกดเช่นกราฟ ยีราฟ เสิร์ฟ เลิฟ ลิฟต์ บุฟเฟ่ และไมโครเวฟนะคะ ฟอฟันเป็นตัวสะกดแต่ออกเสียงบอยไม้นะคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างคำที่มีพอสำเภาสะกด ได้แก่คำว่า ลาบลอย ภารส นภา มีพอสำเภาเป็นตัวสะกดออกเสียงบอยไม้นะคะเด็กๆอ่ะนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณครู ขอจบนะคะมาตราแม่กบไว้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ แต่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 ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เรายังจะมีภาระงานนะคะ ภาระชิ้นงานให้เด็กได้รับผิดชอบนะคะ ให้เด็กๆสรุปมาตราแม่กบลงในสมุดนะคะ เหมือนตัวอย่างที่ครูพินทำนะลูกนะทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับแม่ตาแม่กบสวัสดีค่ะ